สวัสดีนักเรียนชั้นป.2 แล้วก็ผู้ปกครองทุกท่านนะครับ ก็มาพบกับครูต่องอีกแล้วนะครับ ในเรื่องอุบัติเหตุทางน้ำนะครับ อุบัติเหตุทางน้ำเนี่ยเกิดขึ้นได้ คราวนี้กิจกรรม ทางน้ำเนี่ยก็มีเยอะแยะมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นการสัญจรด้วยเรือ การเล่นน้ำ นะครับ ไม่ว่าจะเล่นน้ำในสระว่ายน้ำ เล่นน้ำในทะเล เล่นที่น้ำตก นะครับ คราวนี้อุบัติเหตุเนี่ยทางน้ำเนี่ยเกิดขึ้นได้ง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจำเป็นจะต้องมีทักษะในการว่ายน้ำเพื่อเอาชีวิตรอด จากอุบัติเหตุทางน้ำ นะครับ อุบัติเหตุทางน้ำก็เช่นนะครับ เรือล่มนะครับ เรืออับปาง หรือเกิด การผิดพลาดนะครับ จากการเล่นน้ำเนี่ยอาจจะเป็นตะคริวหรือเป็นอะไรต่างๆเนี่ยทำให้เกิดการจมน้ำได้ เพราะฉะนั้นการมีทักษะการว่ายน้ำเนี่ย เป็นสิ่งจำเป็นในการเอาชีวิตรอดนะครับ สาเหตุของอุบัติเหตุทางน้ำนะครับ ก็มีดังนี้นะครับ เรือชำรุดหรือเรือรั่วนะครับ ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เรือล่ม นะครับ ไม่มีทักษะในการว่ายน้ำเมื่อเกิดอุบัติเหตุทางน้ำแล้ว นะครับ ถ้าไม่มีทักษะในการว่ายน้ำเนี่ยก็อาจจะทำให้จมน้ำเสียชีวิตได้นะครับ คนขับเรือประมาทนะครับ หรือมึนเมาในขณะขับเรือ นะครับ ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุทางน้ำ ผู้โดยสารทางเรือนะครับ มีความประมาทแย่งกันขึ้นเรือ นะครับ เล่นกันนะครับ หรือไปนั่งในจุดที่ไม่ควรนั่งนะครับทำให้เกิด อุบัติเหตุแล้วก็จมน้ำได้นะครับ เรือบรรทุกน้ำหนักเกินมากเกินไปนะครับ ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เรือล่มนะครับ สภาพอากาศนะครับ มีพายุนะครับ ก็อาจจะทำให้เรือเนี่ยล่มได้ นะครับ การป้องกันอุบัติเหตุทางน้ำนะครับ ก็คือว่ายน้ำลอยตัวในน้ำให้ชำนาญนะครับ เพื่อที่สามารถเอาชีวิตรอดจากการจมน้ำได้นะครับ ไม่เล่นน้ำในแหล่งน้ำนะครับ ที่ไม่ควรเล่น เช่นแม่น้ำคลอง นะครับ ฝายอ่างเก็บน้ำต่างๆนะครับ ถ้าจะเล่นน้ำเนี่ยต้องไปเล่นในสระว่ายน้ำ สวนน้ำนะครับ ที่มีคนดูแลและมีความปลอดภัยนะครับ ขณะรอเรือโดยสารนะครับ ให้รอบนท่า นะครับ และก่อนจะขึ้นเรือโดยสารเนี่ยต้องให้เรือเทียบท่าให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วค่อยขึ้นนะครับ ไม่ใช่เรือยังไม่จอดเลยนะครับ แล้วกระโดดขึ้นไป อันนี้ก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุได้นะครับ เมื่อขึ้นเรือโดยสารแล้วนะครับ ให้นั่งหาที่นั่งนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ ไม่ควรไปนั่งบนกาบเรือนะครับ เพราะอาจจะพลัดตกลงไปในน้ำได้นะครับ และที่สำคัญเลยเนี่ย สวมเสื้อชูชีพนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ และป้องกัน อุบัติเหตุทางน้ำนะครับ เสื้อชูชีพจะพยุงตัวเราขึ้นนะครับ เวลาเราอยู่ในน้ำไม่ให้เราจมน้ำเสียชีวิตนะครับ อุบัติเหตุทางน้ำนะครับ ถ้าเกิดขึ้นแล้วเนี่ยมีโอกาสเสียชีวิตค่อนข้างสูงนะครับสำหรับคนที่ว่ายน้ำไม่เป็น หรือไม่ได้ใส่ เสื้อชูชีพนะครับ เพราะฉะนั้นจะต้องระวังให้ดี นะครับ ถ้านักเรียนจะเล่นน้ำ จะต้องไปเล่นในสระว่ายน้ำนะครับ หรือสถานที่ที่ไว้สำหรับเล่นน้ำนะครับ ไม่ควรไปเล่นในแม่น้ำ ลำธารหรือ แหล่งน้ำธรรมชาตินะครับ เพราะไม่มีคนดูแล เมื่อเกิดอุบัติเหตุแล้วเนี่ยโอกาสเสียชีวิตค่อนข้างสูงนะครับ สวมเสื้อชูชีพนะครับ ทุกครั้งที่โดยสารด้วยเรือนะครับ เพราะเวลาเรือล่มหรือเกิดอุบัติเหตุทางน้ำเนี่ย จะช่วยพยุงตัวเราลอยขึ้นและขอความช่วยเหลือได้นะครับทำให้ไม่จมน้ำนะครับ ต้องระวังนะครับ ครูต่องไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย